หมูสามตัวหนังสือเด็กสวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมารีวิวนะคะ ชุดปอมมอนเตสซอรี่ชุดนี้นะคะเขามาเป็นแพ็คกระเป๋าแบบนี้เลยนะคะ หลาย ๆ บ้านบอกเลยนะคะ ว่าน้องนะคะ ที่ซื้อไปชอบมาก ๆ เลยนะ คุณแม่จ๋าว่านะคะหิ้วไปหิ้วมานะคะ แบบนี้นะคะสำหรับปอมมอนเตสซอรี่นะคะ ด้านใน เดี๋ยวปุ้ยจะให้ดูนะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ด้านในมีอะไรบ้างนะคะ มีถ้วยนะคะ แบบนี้นะคะสำหรับแยกสีเนาะ น่ารักมากสำหรับแก้วนะคะ ถ้วยแบบนี้นะคะ มีให้ทั้งหมดนะคะ 5 สี 5 ใบนะคะ แม่จ๋าแม่จ๋านะ แล้วถ้วยของปุ้ยนะคะ ไม่ธรรมดาค่ะ ด้านหลังนะคะ แบบนี้นะคะจะมีรูค่ะ ไว้สำหรับนะคะพอน้องโตแล้วนะคะ สินค้าตัวนี้ไม่ได้ใช้นะคะ คุณพ่อคุณแม่สามารถนะคะนำถ้วยตัวนี้นะคะ ไปปลูกต้นไม้กับน้องได้อีกนะคะใช้เป็นกระถางนะคะ ตามหลักเราไม่ให้เสียของเลยนะคะ และเราก็มีนะคะเป็นรูปปอมนะคะ สีแบบนี้นะคะ ทั้งหมดเลย 5 สีนะคะ ปอมของเรานะคะ ใหญ่มากแบบนี้เลยนะคะทำมาจากผ้าไหมพรมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะปลอดภัยกับน้องๆมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่คะแบบนี้เลยนะคะ ใช้สำหรับปอมเนอะแล้วเรายังมีปอมลูกเล็กนะคะ ถ้าเกิดน้องยังเล็กนะคะ ยังไม่ต้องให้น้องใช้นะคะ แต่ถ้าเกิดน้องโตแล้วนะคะ ใช้ได้ในการเปรียบเทียบขนาดนะคะ เล็กและใหญ่เนอะเดี๋ยวปุ้ยจะให้ดูอุปกรณ์ตักอุปกรณ์คีบนะคะ ได้เยอะมากนี่ยังใส่ไม่หมดนะ <laughs> ให้เยอะนะคะสำหรับเล่นบทบาทสมมุตินะคะสำหรับอุปกรณ์ตักนะคะของเรานะคะมีทั้งหมดนะคะ 5 ชิ้นเลยค่ะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ อันดับหนึ่งนะคะก็คือขอสะพายกระเป๋าแบบนี้ไว้ก่อนนะคะแบบนี้นะน่ารักดีนะ นะคะ แบบนี้นะคะกรรไกรสกู๊ปนะคะสำหรับนะคะคีบสกู๊ปนะคะ ฝึกใช้กรรไกรแบบนี้นะคะ มันก็จะคีบออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็หยอดลงแก้วสีนะคะ ตามต้องการนะคะ เช่นแบบนี้นะคะ เป็นสีเขียวนะคะ สีเขียวก็สามารถนะคะใช้เรียนรู้เรื่องสีได้นะคะ ใส่ช่องสีเขียวนะคะ ของปุ้ยนะคะมีที่คีบให้2แบบนะคะ คือที่คีบใหญ่กับที่คีบเล็กนะคะ แตกต่างกันค่ะ ที่คีบใหญ่นะคะ น้องฝึกนะคะ ที่ทั้งลูกแบบนี้นะคะ ส่วนนะคะที่คีบเล็กนะคะ ให้คีบนะคะ หยิบแบบนี้ค่ะ คีบได้ทั้ง2แบบเลยนะคะ ลงสีหรือว่าลงอะไรให้ถูกต้องนะ หรือไม่ถูกต้องเราสามารถเล่นเป็นบทบาทสมมุติได้นะคะ ปุ้ยนะคะมีนะคะช้อนตักให้นะคะ ค่อยๆตักทีละ1อันนะคะสำหรับน้องแบบนี้ค่ะ หรือว่าสามารถเล่นเป็นบทบาทสมมุติได้เลยนะคะ วันนี้นะคะฉันจะมีไอติมหรือว่าสายไหมนะคะ มาขายเธอจ้ะน้องโตนิดนึงชอบมากเลยค่ะ เล่นเป็นสายไหมคุณแม่ซื้อไหมคะนะคะ หรือว่านะคะมีพวกตักเล็กๆแบบนี้ด้วยนะคะสำหรับตักลูกปอมแบบนี้ค่ะ โอ้ยนี่ฉันใส่ปุ๋ยพรวนดินนะคะ การเล่นบทบาทสมมุตินะคะ เล่นได้หมดเพราะว่าปอมมอนเตสซอรี่แบบนี้นะคะ เป็นของเล่นปลายเปิดค่ะ เล่นได้ตามที่น้องคือไม่มีอะไรที่ปิดกั้นเลยนะคะ ตามจินตนาการนะคะ ทั้งบทบาทสมมุตินะคะ หรือว่านะคะอุปกรณ์นะคะทั้งหมดนะคะ สามารถนะคะช่วยพัฒนาการนะคะ เสริมพัฒนาการกล้ามเนื้อมัดเล็กได้เนอะเพราะว่าเขาบอกกันเลยนะคุณพ่อคุณแม่ว่า นิ้วมือคือสมองของลูกนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าน้องใจร้อนนะคะ ยังทำไม่ได้เนอะไม่เป็นไรค่ะ ถ้าเกิดใจร้อนยังใช้อุปกรณ์ไม่ได้นะคะ ให้ใช้มือนะคะ ค่อยๆหยิบนะคะ เป็น Baby Sensory แบบนี้นะคะ หยิบไปนะคะ ใส่ตามสีก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นใจะเย็นๆ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ แต่เล่นกันนะคะ แล้วสนุกแน่นอนค่ะ แล้วก็เล่นได้หลากหลายแบบนะคะ วันนี้นะคะปอมมอนเตสซอรี่แบบนี้นะคะ เห็นทั้งชุดแบบนี้นะ มาในราคาพิเศษสุดๆเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ราคาเพียงแค่ 375 บาทได้ทั้งเซ็ตแบบนี้ไปเลยคุณพ่อคุณแม่ค่ะ พร้อมกระเป๋าเป้แบบนี้นะคะ คุ้มมากจริงๆนะคะ และอันนี้นะคะเป็นราคาที่พิเศษมากๆเลยนะคะ รับรองนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะ ติดใจค่ะหมู3ตัวหนังสือเด็กนะคะ คุณพ่อคุณแม่ค่ะสั่งซื้อได้เลยนะคะ โดยการพิมพ์ CF ใต้โพสต์นี้นะคะ หรือว่านะคะทักแชทมานะคะ ติดต่อน้องแอดมินยินดีให้บริการนะคะ วันนี้ปุ้ยลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ